You are listening to Geek Forever podcast. Open your world with technology. This is Geek Story.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากด.ดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่จะเล่าเรื่องราวของนักธุรกิจนักเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Story นะครับสำหรับใน EP นี้ก็มาว่าด้วยเรื่องราวของเจฟ เบโซแห่ง Amazon.com กันต่อเลยนะครับในตอนที่2นะครับซึ่งหลังจากทางเจฟเนี่ยได้พยายามพัฒนาและปรับปรุงเว็บไซต์ Amazon ในช่วงทดลองมาหลายเดือนนะครับสุดท้าย Amazon.com เวอร์ชันแรกที่สมบูรณ์ที่สุดก็ได้เริ่มออนไลน์จริงๆในวันที่ 16 กรกฎาคมปี 1995 ถือเป็นวันประวัติศาสตร์ของ Amazon.com ได้เริ่มต้นอย่างสมบูรณ์ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับเพราะขณะนั้นเนี่ยอินเทอร์เน็ตเนี่ยได้เริ่มแพร่กระจายไปสู่คนหมู่มากในอเมริกาแล้วและที่สำคัญมันเป็นการออกตัวก่อนคู่แข่งที่ตอนนั้นเนี่ยหลายๆบริษัทเริ่มตื่นตัวกับอินเทอร์เน็ตและกำลังสร้างบริการคล้ายๆกันอยู่ Amazon.com เนี่ยเป็นเว็บไซต์ค้าปลีกแรกๆนะครับที่ดูจะมีความสมบูรณ์ที่สุดการปรุงแต่งด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดรวมถึงการดีไซน์ที่ดูสะอาดตามีความเรียบง่ายทำให้สามารถเป็นที่ต้องตาของเหล่าหนอนหนังสือตัวยงได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งหลังจากเปิดตัวเนี่ยคำสั่งซื้อก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาอย่างรวดเร็วและค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนทำให้แคฟเฟนและเดวิดเนี่ยโปรแกรมเมอร์หลักต้องสร้างระบบเพื่อแจ้งเตือนนะครับเมื่อมีคำสั่งซื้อเข้ามาโดยให้มีเสียงกระดิ่งเตือนเมื่อมีคำสั่งซื้อใหม่เข้ามาแต่ต้องบอกว่ามันก็ใช้งานได้ไม่นานนะครับเพราะว่าคำสั่งซื้อเนี่ยมันเข้ามาอย่างรวดเร็วและเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับจนเสียงกระดิ่งเนี่ยไปรบกวนการทำงานของทุกคนในทีมในช่วงแรกของการเปิดตัวเว็บไซต์เนี่ยต้องบอกว่าเจฟเนี่ยได้จัดโปรโมชั่นหนักมากๆนะครับเพื่อหวังดึงดูดลูกค้ามาใช้อย่างเต็มที่โดยลดราคาหนังสือจนแทบจะไม่มีกำไรเลยด้วยซ้ำหนังสือชื่อดังถูกนำมาลดราคาซึ่งบางครั้งนั้นลดถึง 40% นะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงแรกเนี่ยยิ่งขายได้มากก็ยิ่งติดลบมากๆเลยนะครับสำหรับ Amazon.com ในยุคเริ่มต้นและปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ Amazon.com นั้นดังอย่างรวดเร็วนะครับเนื่องมาจากเจอรี่หยาง CEO ของ Yahoo ในขณะนั้นได้เห็นเว็บไซต์ Amazon ในไม่กี่วันแรกหลังจากที่เว็บออนไลน์ตอนนั้นเนี่ยหน้าหลักของ Yahoo มี section ที่เรียกว่า What's Cool Page ซึ่งเป็นส่วนแนะนำเว็บไซต์ใหม่ที่เจ๋งๆนะครับแล้วก็น่าสนใจสำหรับชาวอินเทอร์เน็ตซึ่งต้องบอกว่าในยุคนั้นเนี่ย Yahoo ถือเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการผู้คนที่ท่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยมักจะมาที่ Yahoo ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับเพื่อหาเว็บไซต์ที่น่าสนใจที่ทาง Yahoo ได้ทำเป็นระบบ Directory ไว้และการขึ้นไปอยู่ในส่วนของ What's Cool Page ของ Yahoo นั่นเองนะครับที่ทำให้ Amazon เนี่ยโด่งดังภายในพริบตาเดียวเลยก็ว่าได้เพียงสัปดาห์แรกหลังจากถูกแนะนำใน Yahoo มีคำสั่งซื้อรวมกันกว่า 12,000 เหรียญ หลังจากนั้นอีกสัปดาห์ถัดไปก็พุ่งขึ้นไปถึง 15,000 เหรียญนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนคำสั่งซื้อที่น่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับสำหรับเว็บไซต์เปิดใหม่อย่าง Amazon.com ซึ่งตอนที่เว็บไซต์ Amazon ออนไลน์อย่างเป็นทางการเนี่ยทีมงานโปรแกรมเมอร์รวมถึงเจฟก็ทำการตรวจสอบในระดับหนึ่งแล้วนะครับว่าสามารถที่จะทำงานได้ แต่พอใช้งานจริงๆเนี่ยก็พบเจอปัญหาหลากหลายมากๆนะครับเพราะจำนวนผู้ใช้งานเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเจฟและทีมจึงทยอยปรับแก้ปัญหาไปเรื่อยๆนะครับและเจฟนั้นต้องการให้ Amazon.com เนี่ยยึดหัวหาดในตลาดหนังสือออนไลน์ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ปัญหาอีกประการก็คือตอนนั้นเนี่ยเจฟไม่ได้นึกถึงทีมงานที่จะต้องมานั่งแพ็คสินค้าหรือจัดการด้านคลังสินค้าเลยด้วยซ้ำนะครับแรกเริ่มเนี่ยเขาจึงต้องใช้ทีมงานเท่าที่มีอยู่มาช่วยกันแพ็คหนังสือลงกล่องเพื่อจะส่งให้ลูกค้าซึ่งต้องใช้เวลาในช่วงกลางคืนหลังจากแต่ละคนเนี่ยเคลียร์งานของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งทำให้บางคืนต้องทำงานกันจนถึงเกือบเช้านะครับเพื่อจัดการคำสั่งซื้อที่เข้ามาทั้งหมดมันเป็นการเริ่มต้นอย่างทุลักทุเลเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าการเติบโตอย่างรวดเร็วของ Amazon ทำให้ตอนนั้นเนี่ยเจฟก็ยังไม่ได้วางแผนว่ามันจะเติบโตได้เร็วถึงเพียงนี้นะครับพนักงานช่วงยุคแรกเริ่มนั้นทำงานกันหลายตำแหน่งมากๆบางคนเป็นทั้งโปรแกรมเมอร์และต้องมาตอบคำถามลูกค้าในหน้าเว็บหรือพนักงานบัญชีที่ต้องมานั่งช่วยแพ็คสินค้านะครับรวมถึงจ่ายหน้าสินค้าแม้กระทั่งเรื่องการปริ้นเอกสารต่างๆเนี่ยพนักงานยังต้องไปปริ้นที่ร้านข้างนอกการประชุมก็อาศัยร้านกาแฟที่อยู่ใกล้ๆออฟฟิศเป็นที่ประชุมงานถึงแม้บริษัทเนี่ยจะไม่มีงบโฆษณาใดๆเลยด้วยซ้ำในช่วงเริ่มต้นนะครับแต่ Amazon เนี่ยมันกลายเป็นกระแสแบบปากต่อปากโดยเฉพาะในโลกออนไลน์มีแต่ผู้คนกล่าวถึงเว็บไซต์หน้าใหม่ไฟแรงอย่าง Amazon.com และด้วยการที่มันขึ้นต้นด้วยตัว A ทำให้เวลามีการเรียงลำดับเว็บไซต์มันก็ทำให้ Amazon เนี่ยขึ้นไปอยู่อันดับต้นๆเสมอซึ่งร้านหนังสือยักษ์ใหญ่อย่าง Barnes & Noble ก็เริ่มเห็นถึงกระแสของ Amazon ที่เริ่มเป็นที่สนใจในวงกว้างมากยิ่งขึ้นจึงได้เริ่มทำการสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาแข่งนะครับแต่เจฟและทีมงาน Amazon เนี่ยเตรียมการเรื่องนี้ไว้อย่างดีแล้วทางทีมงานเนี่ยได้เร่งปรับตัวเว็บไซต์นะครับเพิ่มฟีเจอร์ต่างๆมากมายที่ไม่เคยมีเว็บไซต์ไหนทำมาก่อนตัวอย่างเช่นการรีวิวนะครับหรือการแสดงความคิดเห็นต่อหนังสือนั้น Amazon เนี่ยก็เป็นเจ้าแรกๆนะครับที่ได้คิดฟังก์ชันนี้ขึ้นมาและสร้างเป็นเครือข่ายสังคมขนาดย่อมของคนรักหนังสือขึ้นมาต้องบอกว่า Amazon ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เว็บไซต์ขายหนังสือเท่านั้นแต่ยังกลายเป็นเครือข่ายสังคมรุ่นแรกๆสำหรับแฟนหนังสืออีกด้วยต้องบอกว่าเจฟนั้นมีไอเดียใหม่ๆเสมอนะครับสำหรับเว็บ Amazon ของเขาในเดือนกรกฎาคมปี 1996 เนี่ยมีหญิงคนหนึ่งนะครับชอบเขียนแนะนำหนังสือลงเว็บไซต์ของตนเองและทำการลิงก์มายังเว็บไซต์ของ Amazon เพื่อให้สะดวกกับคนที่สนใจจะซื้อหนังสือเจฟเห็นไอเดียว่าการมี traffic จากภายนอกลิงก์มายัง Amazon เนี่ยจะช่วยให้สนับสนุนการขายได้อย่างดีนะครับเขาจึงตั้งโปรแกรมที่เรียกว่าโครงการพันธมิตรการขายหรือ Associate Program ขึ้นมาโดยบุคคลภายนอกที่สร้างลิงก์มายังเว็บไซต์ Amazon เนี่ยจะได้รับค่านายหน้าจากการขายหากมีคนคลิกผ่านเว็บไซต์ของตัวเองเนี่ยมาสั่งซื้อหนังสือในเว็บไซต์ amazon.com และมันยังทำให้เครือข่ายของ Amazon เนี่ยกระจายเป็นวงกว้างอย่างรวดเร็ว และถือว่าเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่สรรสร้างโดยเจฟเบโซเลยก็ว่าได้ ซึ่งบางครั้งเนี่ยนวัตกรรมเล็กๆอย่างเครือข่าย Associate Program ที่คิดโดยเจฟเนี่ยมันก็สร้าง Impact ครั้งยิ่งใหญ่ให้กับ Amazon นะครับ มันเป็นความแตกต่างระหว่างผู้ประกอบการรุ่นใหม่อย่างเจฟกับผู้บริหารหัวโบราณที่ไม่เข้าใจและลังเลที่จะเป็นส่วนหนึ่งของโลกออนไลน์นั่นเอง ต้องบอกว่าการเติบโตของ Amazon.com เนี่ยเป็นไปอย่างน่าสนใจมากนะครับกับเว็บไซต์เกิดใหม่ที่ขณะนั้นเนี่ยเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดพร้อมกับการเติบโตของผู้ใช้อินเทอร์เน็ต แต่ปัญหาที่สำคัญของ Amazon ก็คือเรื่องของเงินทุนที่ไม่เพียงพอรองรับการเติบโตแบบก้าวกระโดดดังกล่าวได้ แรกเริ่มเดิมทีนั้นเจฟใช้เงินทุนส่วนตัวรวมถึงเงินจากครอบครัวนะครับเพื่อใช้ในการบริหารธุรกิจ Amazon ในช่วงแรก แต่มันหมดไปอย่างรวดเร็ว การเติบโตมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นเป็นอย่างมากนะครับทั้งทางด้านการ operation รวมถึงการจ้างพนักงานที่ต้องเพิ่มมากขึ้นเป็นเงาตามตัว และเจฟเองเนี่ยก็ต้องโทรไปหามหามิตรเก่าอย่างนิกแฮนาเออร์นะครับซึ่งเป็นหนึ่งที่ได้ชักชวนเจฟมาตั้งธุรกิจที่ซีแอตเทิลแฮนาเออร์นั้นได้รวบรวมทุนจากเหล่าบรรดาเศรษฐีในเมืองซีแอตเทิลให้มาร่วมลงทุนใน Amazon โดยระดมทุนได้ประมาณ 981,000 เหรียญเลยทีเดียว ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยชื่อของ Amazon เนี่ยเริ่มดังกระฉ่อนไปไกลถึงซิลิคอนวัลเลย์แล้วนะครับ และนักลงทุนที่เก่งที่สุดในซิลิคอนวัลเลย์ในขณะนั้นคือจอห์นดูเออร์แห่ง KPCB นะครับที่เริ่มหันเหความสนใจที่จะมาลงทุนใน Amazon รวมถึงบริษัทด้านการลงทุนยักษ์ใหญ่อย่าง General Atlantic ก็สนใจใน Amazon เช่นกัน เริ่มมีการประมูลมูลค่าของ Amazon นะครับจากบริษัทลงทุนยักษ์ใหญ่เหล่านี้ KPCB นั้นประเมินมูลค่า Amazon ไว้ที่ 60 ล้านเหรียญนะครับส่วน General Atlantic เนี่ยได้ประเมินไว้ประมาณ 50 ล้านเหรียญแม้เจฟจะพยายามต่อรองจนในที่สุดเนี่ยได้มูลค่าสูงถึง 60-70 ล้านเหรียญต้องบอกว่ามันเริ่มมีการแข่งขันกันอย่างบ้าคลั่งนะครับในการเข้าร่วมลงทุนใน Amazon เจฟถือได้ว่าเป็นต่อเล็กน้อยเมื่อ Amazon เนี่ยกำลังเนื้อหอมรวมถึงการเจริญเติบโตของ Amazon เนี่ยก็สูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดมันเป็นนิสัยสำคัญอย่างหนึ่งในการประเมินเรื่องต่างๆก่อนที่จะตัดสินใจสำหรับเจฟนะครับในทุกๆ ครั้งเนี่ยเขาได้วิเคราะห์อย่างละเอียดถี่ถ้วนในการเลือกบริษัทจะมาลงทุนด้วยแม้ General Atlantic เนี่ยจะให้เงินที่สูงกว่าแต่จากการวิเคราะห์ผลดีผลเสียทุกอย่างแล้วเจฟรู้สึกว่าชื่อเสียงของจอห์นดูเออร์แห่ง KPCB นั้นดูจะคุ้มค่ากว่านะครับโดย KPCB เนี่ยเสนอเงิน 8 ล้านเหรียญนะครับแลกกับหุ้นราวๆ 13% ของ Amazon จึงตัดสินใจร่วมลงทุนกับ KPCB ในที่สุดแต่หลังจากได้เงินทุนนั้นเขาก็ได้ปรับกลยุทธ์ของ Amazon นะครับแทนที่จะเริ่มหากำไรจากบริษัทเนี่ยแต่เขาจะทำการทุ่มเงินในการเพิ่มกำลังคนเทคโนโลยีใหม่ๆรวมถึงทางด้านการตลาดแทนนะครับเขามองว่าใครก็ตามที่สามารถยึดส่วนแบ่งการตลาดได้แบบเบ็ดเสร็จเป็นรายแรกนั้นจะอยู่ในจุดที่ได้เปรียบที่สุดและยากที่จะโค่นลงได้ต้องบอกว่าถึงตอนนี้เนี่ยภารกิจหลักของเจฟก็คือการเติบโตให้เร็วที่สุดเพียงเท่านั้นและการเติบโตอย่างรวดเร็วแบบฉุดไม่อยู่ของ Amazon เนี่ยทำให้เพียงแค่1ปีหลังจากนั้นในเดือนพฤษภาคมปี 1997 เนี่ยเขาก็ได้นำหุ้น Amazon ออกขายสู่สาธารณะด้วยราคา 18 เหรียญต่อหุ้นก่อนจะระดมทุนได้เพิ่มอีก 54 ล้านเหรียญทำให้มูลค่าของ Amazon เนี่ยพุ่งสูงขึ้นไปถึง 429 ล้านเหรียญภายในเวลาเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น และ 1 ปีหลังจากการขายหุ้นต่อสาธารณชนนะครับหุ้นของ Amazon เนี่ยก็ขึ้นไปแตะหลัก 105 เหรียญนะครับทำให้มูลค่าของ Amazon เนี่ยขึ้นไปสูงถึง 5,000 ล้านเหรียญซึ่งตอนนั้นเนี่ยกลายเป็นว่ามูลค่าของ Amazon เนี่ยสูงกว่ามูลค่าจากการประเมินของ Barnes and Noble และ Border เครือข่ายร้านหนังสือยักษ์ใหญ่ของอเมริการวมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแม้สถานะทางการเงินของ Amazon เนี่ยจะขาดทุนอยู่กว่า 30 ล้านเหรียญนะตั้งแต่วันที่เปิดขายหุ้น แต่ตอนนี้เนี่ย Amazon ได้นำเงินจากการระดมทุนเนี่ยไปพัฒนาเว็บไซต์ รวมถึงจ้างนักบริหารมืออาชีพเข้ามาร่วม มันจึงทำให้ Amazon เนี่ยกลายเป็นเว็บไซต์เชิงพาณิชย์ระดับโลกไปแล้วนั่นเอง แบรนด์ของ Amazon นั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากเปิดตัวมาก่อนใครเพื่อน ผู้คนต่างจดจำแบรนด์ของ Amazon ได้มากขึ้นเรื่อยๆ แม้จะมีปริมาณหนังสือในคลังสินค้าน้อย แต่สถิตินั้นบ่งบอกถึงประสิทธิภาพการบริหารงานของเจฟ โดยสามารถทำยอดขายได้ถึง 300,000 เหรียญนะครับต่อพนักงาน Amazon 1 คน ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากเมื่อเทียบกับร้านหนังสือแบบเก่า โดยสูงถึงกว่า 3 เท่า และมันยิ่งทำให้เป็นที่ดึงดูดใจของเหล่านักลงทุนเพิ่มมากขึ้น และคอยผลักดันให้ราคาหุ้นของ Amazon เนี่ยถีบตัวสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ต้องบอกว่า Amazon เนี่ยกลายเป็นเว็บไซต์แรกนะครับที่ทำการปฏิวัติรูปแบบการค้าปลีก ผู้คนต่างหลงรักเว็บไซต์แห่งนี้นะครับ ความใส่ใจในรายละเอียดของเจฟ รวมถึงนวัตกรรมใหม่ๆที่มีการพัฒนาขึ้นตลอดเวลาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้า มันทำให้เป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้าเป็นอย่างมาก เมื่อหนังสือทุกเรื่องอยู่ใกล้เพียงแค่ปลายนิ้ว แถมบทวิจารณ์ที่เขียนโดยผู้อ่านยังดึงลูกค้าเข้าไปปฏิสัมพันธ์กับเว็บไซต์ได้ดีอีกด้วย และแนวคิดการสร้างการเติบโตอย่างรวดเร็วโดยไม่มุ่งหวังกำไรเนี่ยมันกลายเป็นแนวทางที่บริษัทอินเทอร์เน็ตหรือบริษัทเทคโนโลยีอื่นๆแทบทุกแห่งตามไปใช้กันหมดนะครับมันเป็นหัวใจหลักของตลาด .com ในยุคปลายปี 1990 เลยทีเดียว Amazon จึงกลายเป็นบริษัทอินเทอร์เน็ตแห่งแรกนะครับที่ปฏิวัติอุตสาหกรรมให้ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงนั่นเอง เมื่อก้าวเข้าถึงปี 1998 นะครับ เจฟได้จัดกลุ่มพนักงานอัจฉริยะนะครับที่เป็นบัณฑิตจากคณะธุรกิจมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสร้างหน่วยงานพิเศษขึ้นในบริษัทที่ชื่อว่าหน่วย SWOT นะครับซึ่งเรียกว่า SWOT Team เพื่อทำการวิจัยประเภทของผลิตภัณฑ์ที่มีจำนวนสินค้ามากๆ หรือมีจำนวน SKU สูงๆรวมทั้งผลิตภัณฑ์ที่ไม่ค่อยมีขายตามร้านค้าทั่วไป ตลอดจนผลิตภัณฑ์ที่ส่งทางไปรษณีย์ได้ง่ายมันเป็นยุทธศาสตร์ใหม่ของเจฟนะครับในการนำเสนอตัวเลือกของผลิตภัณฑ์ที่เหนือกว่าบนระบบเว็บไซต์ออนไลน์เมื่อเทียบกับตัวเลือกที่มีในร้านค้าปลีกทั่วไป ตอนนี้เจฟเนี่ยตั้งเป้าที่จะเพิ่มหมวดหมู่สินค้าใหม่ๆอย่างเร่งด่วน แม้ตอนนี้เนี่ยชื่อของแบรนด์ Amazon เนี่ยในสายตาลูกค้าเป็นเพียงแค่ร้านหนังสือเพียงอย่างเดียว เขาต้องการเป็นมากกว่านั้น เขาอยากให้ชื่อแบรนด์ Amazon เนี่ยเป็นมากกว่าหนังสือ เปรียบเทียบกับ Star Virgin ของริชาร์ดแบรนสันนะครับที่รวมทุกสิ่งตั้งแต่ดนตรีสายการบินไปจนถึงสุราเจฟต้องการให้ Amazon เนี่ยทำผลตอบแทนในระดับที่เขาสามารถนำไปลงทุนด้านเทคโนโลยีและก้าวหน้ากว่าคู่แข่งได้ซึ่งกลุ่ม SWOT เนี่ยที่เต็มไปด้วยอัจฉริยะเหล่านี้ได้รวมทีมกันไปค้นคว้าเรื่องต่างๆ ตั้งแต่เรื่องดนตรีโฮมวิดีโอ ซอฟต์แวร์ และยังรวมถึงสินค้าอื่นๆอีกมากมายนะครับและเริ่มทำแบบสอบถามเพื่อสำรวจความคิดเห็นจากลูกค้าทั้งทางออนไลน์และออฟไลน์ ซึ่งจากการทำวิจัยและนำผลสำรวจมาวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนแล้วเนี่ยเจฟและเหล่าผู้บริหารของ Amazon ซึ่งเหล่าผู้บริหาร Amazon เนี่ยตัดสินใจเลือกดนตรีเป็นเป้าหมายแรกในการเพิ่มหมวดหมู่สินค้า และ DVD เนี่ยเป็นหมวดที่ 2 ที่จะเพิ่มในเว็บไซต์ amazon.com ซึ่งในการเพิ่มหมวดหมู่สินค้าใหม่ๆนั้น มันนำมาซึ่งรายจ่ายที่เพิ่มมากขึ้นด้วย แต่มันไม่ได้เป็นปัญหาของเจฟและ Amazon นะครับ เนื่องจากสามารถออกหุ้นกู้ และระดมทุนผ่านตลาดหุ้นได้ เพราะตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของ Amazon ได้กลายเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองช่วงเวลาที่เฟื่องฟูของ Amazon ตั้งแต่ปี 1998 ถึงปี 2000 เนี่ย Amazon สามารถระดมทุนได้สูงถึง 2.2 พันล้านเหรียญนะครับ จากการเสนอขายหุ้นกู้ 3 รอบ ซึ่งนำเงินจำนวนมากมายมหาศาลเนี่ยไปซื้อกิจการอื่นๆ ทั้งเว็บฐานข้อมูลภาพยนตร์อย่าง imdb.com ซื้อเว็บร้านขายหนังสือของอังกฤษชื่อ Bookpage ซื้อเว็บร้านขายหนังสือของเยอรมันชื่อ Telebuch นะครับ ซื้อตลาดสินค้าออนไลน์อย่าง exchange.com แม้กระทั่งเครือข่ายสังคมออนไลน์อย่าง Planet All นั้น Amazon ก็จัดการซื้อมาทั้งหมดนะครับ รวมถึงนำเงินไปเปิดศูนย์กระจายสินค้าที่ทันสมัยถึง 5 แห่งในสหรัฐอเมริกา Amazon เนี่ยได้ขยายหมวดหมู่สินค้ามาที่สินค้าทางด้านดนตรี ซึ่งสินค้านั้นก็คือ CD เพลงนั่นเองนะครับ เจฟนั้นเชื่อว่าเขาต้องทำสิ่งที่เคยทำกับตลาดหนังสือ คือพุ่งเป้าไปที่ลูกค้าและให้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการ เขาสามารถใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีทั้งหมดที่บริษัทพัฒนาขึ้นมาเพื่อขายหนังสือจนไม่มีใครตามเขาทัน และมันเห็นผลชัดเจนทันทีนะครับกับสินค้าหมวดที่ 2 ที่เขาขยายไปยัง CD เพลง ภายใน 4 เดือนเนี่ย Amazon ขาย CD เพลงได้กว่า 14 ล้านเหรียญนะครับแซงหน้าเจ้าตลาดหน้าเดิมอย่าง cdnow.com ที่เป็นผู้นำในตลาดขาย CD เพลงทางอินเทอร์เน็ตได้สำเร็จ ซึ่งผลจากการที่เข้าไปซื้อ imdb.com นั้นก็ได้ปูทางนำไปสู่การขาย DVD ภาพยนตร์เป็นลำดับถัดไป ตามแผนการที่เขาและทีมงาน SWOT เนี่ยศึกษาและค้นคว้ามาอย่างดี ซึ่งการเข้าซื้อ IMDb เนี่ยทำให้ใช้มันเป็นช่องทางในการโฆษณา โดย Amazon เริ่มกิจการขาย DVD ไปเพียง 45 วันก็ได้กลายเป็นผู้ค้าปลีกภาพยนตร์รายใหญ่ที่สุดบนอินเทอร์เน็ต เจฟเริ่มขยายกิจการออกไปนอกสหรัฐอเมริกานะครับ โดยพุ่งเป้าไปที่อังกฤษและเยอรมนีเป็นอันดับแรกนะครับ เพราะตอนนั้นเนี่ยอินเทอร์เน็ตเริ่มได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว สำนักพิมพ์ใหญ่อย่าง Bertelsmann AG ของเยอรมันเนี่ยก็คิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะจับมือเป็นหุ้นส่วนกับ Amazon แต่เนื่องจากไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้นะครับ เบอร์เทลมานจึงหันไปจับมือกับ barnesandnoble.com ที่เป็นคู่แข่งของ amazon.com แทน แต่ดูเหมือนมันเป็นการตัดสินใจผิดพลาด เพราะหลังจากนั้นเนี่ยยอดขายของ Barnes and Noble ก็ต่ำกว่า amazon.com ถึง 3 เท่า การไล่กวดตาม Amazon นั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากนะครับ การเข้าสู่ตลาดเป็นรายแรกรวมถึงสร้างบริการที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของ Amazon เนี่ยเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญที่เป็นการยากสำหรับคู่แข่งที่จะมาแข่งในตลาดออนไลน์ซึ่งเป็นตลาดเดียวกับ amazon.com หลังจากชัยชนะอันเด็ดขาดเจฟเบโซก็ขยายกิจการอย่างบ้าคลั่งนะครับ เขาซื้อและลงทุนในธุรกิจใหม่แทบจะทุกเดือน ซื้อเว็บ drugstore.com นะครับร้านขายยาออนไลน์ เว็บไซต์ค้าปลีกชื่อดังอย่าง accept.com ซื้อบริษัทอย่าง Alexa Internet นะครับลงทุนกับ homegrocer.com นะครับจากนั้นก็เริ่มเบนเข็มทำธุรกิจขายตรงสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เช่นของเล่นและเกม ทั้งยังซื้อหุ้นเกือบครึ่งหนึ่งของผู้ค้าปลีกอุปกรณ์กีฬาอย่าง Gear.com จากนั้นก็ลุยต่อกับสินค้าจำพวกอุปกรณ์ซ่อมแซมบ้านนะครับ ซอฟต์แวร์ วิดีโอเกม เครื่องประดับ และเครื่องหนังนะครับ และได้ประกาศเปิดตัวเว็บ C-Shop นะครับ ซึ่งสุดท้ายได้แปลงร่างกายมาเป็น Amazon Marketplace เพื่อให้บริษัทและบุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถขายสินค้าผ่าน Amazon ได้จากนั้นเนี่ยราคาหุ้นของ Amazon ก็ยังทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ตลอดปี 1999 เนี่ยผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากเชื่อว่าแวดวงอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะกลายเป็นฟองสบู่ที่ต้องแตกเข้าสักวันหนึ่ง ขึ้นอยู่กับว่าจะช้าหรือเร็วเท่านั้น ซึ่งหากฟองสบู่แตกจริงๆเนี่ยเหล่าผู้เชี่ยวชาญก็ฟันธงว่าสถานการณ์ของ Amazon เนี่ยต้องย่ำแย่อย่างแน่นอน ในสถานการณ์ในตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกันก็คือเจฟเบโซเนี่ยได้พลิกโฉมธุรกิจค้าปลีกไปตลอดกาลในปี 1999 เว็บไซต์ Amazon เนี่ยมีสินค้าให้เลือกซื้อกว่า 18 ล้านชิ้น ซึ่งมันไม่ใช่เพียงแค่หนังสืออีกต่อไปแล้วนะครับ สินค้าแทบจะทุกๆหมวดเนี่ยกำลังทยอยขึ้นออนไลน์ให้เหล่านักช็อปได้ซื้อกันในเว็บไซต์ Amazon และมันทำให้เจฟเบโซเนี่ยได้รับเลือกให้เป็นบุคคลแห่งปีนะครับของนิตยสารไทม์ในปี 1999 ในตอนนั้นเนี่ยเขาได้ก้าวไปสู่จุดสูงสุดของอุตสาหกรรมนะครับที่เขาเป็นคนสร้างขึ้นมา และดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะไม่มีใครสามารถทาบรัศมีได้เลย แต่หารู้ไหมนะครับว่าในเวลานั้นเนี่ยยอดเขาที่เจฟเบโซยืนอยู่นั้นเนี่ยกำลังจะล้มคลืนพังลงมาเต็มทีแล้ว มันมีสิ่งหนึ่งนะครับที่ยังเป็นภารกิจที่เขายังทำไม่สำเร็จนั่นก็คือพา Amazon เข้าสู่การเป็นธุรกิจที่กำไรได้จริงๆ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อกับ Amazon.com เจฟจะสามารถนำพา Amazon เนี่ยทำกำไรได้จริงๆ เหมือนธุรกิจอื่นได้หรือไม่นะครับ โปรดอย่าพลาดติดตามกันในตอนต่อไปนะครับ ที่ผมจะมาอัปเดตให้ฟังกันในวันพรุ่งนี้ และจะเป็นตอนจบของพอดแคสต์ซีรีส์ในชุดของเจฟเบโซแห่ง Amazon.com นะครับผมสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวประวัติของธุรกิจนักธุรกิจนะครับโดยเฉพาะทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast นะครับตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางนึงเพิ่มเติมขึ้นมานะครับนั่นก็คือในส่วนของ Line แอดนะครับที่ @tharadhol นะครับ @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ผมก็จะทำการส่งสาระดีๆนะครับพอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านได้รับฟังในทุกๆวันด้วยนะครับ ถ้าอย่างไรก็ฝากกดแอดกันมาด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ